อาจารย์อารักษ์ว่ายังไงฮะ ตรงนี้ก
จริงๆ <coughs> ครับ
ใช่ไหมกนงเขาอาจจะประเมินว่านี่ไงก็ส่งออกรายได้ส่งออกเข้ามาเป็นกำลังซื้อภายในประเทศไง
อืม อืมอืม
รายได้จากท่องเที่ยวมาเป็นกำลังซื้อในประเทศมาช่วยช่วยสร้างการซื้อซื้อขายสินค้าหมุนเวียนในประเทศที่มันมีชีวิตชีวาขึ้น
ครับ
อันนี้เราไม่แน่ใจวิธีคิดของของกนงครับ
ก็
อาจารย์อารักษ์ว่าไงฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าอะไร คืออย่าง อย่าง อย่างการที่มีการแถลงออกมาเนี่ย แล้วมีการสรุปกันนะครับ ว่ากำลังซื้อมันบวมเนี่ยนะครับ
เออ
คือจริงๆกำลังซื้อไม่ได้บวม
ครับ เออ
ต้นทุนต่างหากที่บวม <laughs> อืมผมว่านะฮะคือคือที่เห็นเห็นคือต้นทุนน่ะมันบวม
อ๋อ อ่าอันนี้เห็นเห็นเลย ครับ
กำลังซื้อไม่ได้บวมเลยนะครับ
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าไตรมาสหนึ่งแล้วก็โตเป็น
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับ
<laughs> ครับ
อ่าไตรมาสสองเรากำลังจะคุยว่าโตถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เขาคุยกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่า แต่อย่าลืมว่าตัวเลขยังไม่ ยังไม่ออกมานะ วันนี้ยังไม่เห็นอะไร
อืม
ยังไม่เห็นแม้กระทั่งเป็น
อืม
first draft ออกมา นู่นนี่ออกมายังไม่ทราบนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ามันมีตัวเงินเฟ้อที่คาเอาไว้อยู่นะครับ
ครับ อืม ครับ
เดือน อ่า กรกฎาคม อ่า โทษ เดือนสิงหา ไอ้โทษเดือนมิถุนาเนี่ย
ครับ
ปาเข้าไปตั้งเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
กว่านะครับ
ครับ
แล้วก็เดือนกรกฎายังไม่ออกนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยวันที่หนึ่งหรือวันที่สองก็จะออกละครับอ่าเขาเลื่อนมาออกประมาณวันที่ห้าครับ
อืม ควร ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ดึงดึง เออขอแต่งตัวเลขหน่อยขอแต่งตัวเลขหน่อย
ครับ หา ประมาณวันที่ห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มีความ ผมก็มีความสงสัยมาก คือไตรมาสสองเราไม่มีทางโตเกิน
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
เพราะว่าเงินเฟ้อมันกินหมดไงครับ นะครับ
อ่าฮะ
อ่ะ มันกินหมดไงครับ
เออ
เงินเฟ้อมันกินการเจริญเติบโต คือการเจริญเติบโตจริงๆมันโตที่ ที่เป็น total value กันแล้วกันนะครับ
อืม
แต่ใน total value อันนี้เนี่ยมันมีเงินเฟ้อแฝงอยู่ตั้ง
อืมอืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า
เพราะฉะนั้นหักออกมาแล้วเนี่ยเผลอๆมันอาจจะเหลือสัก สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
กว่าๆเสียด้วยซ้ำนะครับคือตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ผม
ครับ ใช่
ผมยังเชื่อว่าไอ้สี่กว่าๆเนี่ยมัน มันไม่น่าจะถึงนะครับ
อืม
เมื่อสี่กว่าๆไม่น่าจะถึงในไตรมาสนี้
อืม
แถมนโยบายต่างๆของรัฐบาลที่ผ่านมา พี่ๆจะเห็นว่า
อืม
อ่า มันเป็นนโยบายเพิ่มต้นทุน
อืม
เป็นนโยบายโบลเงินเฟ้อ โบลเงินเฟ้อ ระเบิดเงินเฟ้อ
อ๋อครับ
ใช่ไหมครับ อ่า เช่นอะไรอ่ะ ก็เช่นขึ้นค่าก๊าซเนี่ยยังขึ้นอยู่นะครับค่าก๊าซเนี่ยถังละบาทเนี่ย
เออเออเออใช่
เอ้ย กิโลละบาทเนี่ย สิบห้ากิโลก็
ใช่
สิบห้าบาทเนี่ยนะครับ
ครับ
อันที่สองนะครับ อ่า ค่าไฟที่กำลังจะขึ้นตั้งแต่เดือนกันยาใช่ไหมครับที่ขึ้นเยอะมากเลย
อืมกันยาครับ
เอฟ ที คราวนี้
เออ
ขึ้นตั้ง หกสิบ สตางค์ได้โดยประมาณ
เออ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 
ทำให้ค่า เอฟที เนี่ยจาก ยี่สิบสาม สตางค์เนี่ยมาเป็น เก้าสิบ กว่าสตางค์เกือบบาทนึงนะนะครับก็ไปบวกค่าไฟพื้นฐานอีกมันก็เลยกลายเป็นขึ้นมาตั้งอีกค่าไฟพื้นฐานก็
โอ้
สาม บาทกว่าๆนะครับ มันก็เลยกลายเป็นตั้งเกือบเกือบ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นค่าไฟขึ้น
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนในไตรมาสที่สามเข้าไปสู่ไตรมาสสี่นะครับ
อืม
มันเห็นชัดเจน
ฮะ อืม
ในขณะที่ นโยบายอะไรต่างๆที่จะมีการบริหารจัดการไม่ให้ต้นทุนมันขึ้นรัฐบาลเหมือนกับแบบไม่ไม่ไม่สนใจอะไรแล้วไข่ก็ขึ้น
อืม ใช่ ครับ
นมก็ขึ้น
ครับ
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นหมดและบางอย่างแอบขึ้นโดยที่รัฐบาลยังยังยังไม่สามารถไปควบคุมได้รัฐบาลจะควบคุมได้วันนี้เท่าที่ผมเห็นได้จริงๆก็คือมาม่า
อ่า อืม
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 นะเพราะเขาเพราะเขาบอกเขาจะขึ้นก็แล้วแต่เขา
ครับ เออ
honor รัฐบาลแต่รัฐบาลยังไม่เอาขึ้นนะครับซึ่งผมก็มองว่าเอ้ยมันมันไม่น่าเป็นธรรมนะครับไปไปเลือกปฏิบัติกับแบบนี้แต่ว่าไอ้ที่ค่าไฟขึ้นไปหกสิบสตางค์คุณปล่อยเฉยเลยคุณบอกมีกรรมการดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออแล้วก็ไอ้ค่าค่าน้ำมันนะครับอยู่ดีๆลดลงมาเท่านี้ขึ้นไปก็ขึ้นไปแบบเนี้ยนะครับ
เออ ครับ อืม ใช่ ใช่ใช่ เออ ครับ
แล้วผมถามคำเดียวนะครับผมไม่รู้คนอื่นลืมหรือเปล่าแต่ผมไม่ลืมครับไอ้ที่คุยว่าจะได้เดือนละหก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 ไอ้โทษ
อือฮะ อ่า แปดพัน
อ่าแปดพันล้านอ่ะสาม
แปดพันล้านอือฮะ
อ่าสามเดือนสองหมื่นสี่ นะครับ
ครับ
มันมันตกลงอะมันได้เท่าไหร่วันนี้เท่าที่ผมรู้เนี่ยคือ
อืมไป เออผ่านไปจะเดือนแล้วนะ
อ่าก็คือปตทเนี่ยให้มา
เออ
หนึ่งพัน ต่อเดือนรวม สามพัน
ครับ
นะครับเท่านั้น
อืมอืมอืม
นะครับแล้วอีกอีกอีกที่เหลือเนี่ยนะครับมันไปอยู่ที่ไหนนะครับแล้วสื่อต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยได้ไปตามกันไหมไปถามไหมอ่ะอย่ามาอ้างว่าติดโควิดเพราะว่า
อืม อืม ครับ อ่าฮะ
ไลน์ได้ <laughs> ไลน์ถามหรือว่าซูมประชุมกันก็ได้อะไรก็ได้แบบเนี้ยครับเพราะฉะนั้นผมก็ถึงไม่ไม่ไม่มีความเชื่อมั่นในการในแนวทางบริหารอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ อืม อืม
ทุกทีเนี่ยกกพ.เขาก็จะแถลงข่าวเรื่องการปรับค่า
อืม
เอฟ ที ถูกไหมครับพี่
ครับใช่
<coughs> รอบนี้ยกเลิกไม่แถลงข่าว
เออมันทำอะไร หลบหลบซ่อนๆนะ
ใช่รอบนี้ยกเลิกไม่แถลงข่าวเขาก็คิดว่าเออคงใจดียังไม่ขึ้นเปล่าขึ้น
ครับ
<laughs> แต่ไม่แถลง
เออเออครับ
<laughs> กันยังขึ้นแต่ไม่ได้แถลงเพราะฉะนั้นไอ้การแถลงอันเนี้ยก็เลยหมดผมก็ไม่เข้าใจพี่
และไหนล่ะ เออแล้วไหนล่ะทำงานด้วยความโปร่งใสอ่ะแล้วความโปร่งใสตรวจสอบได้อะไหนล่ะ
ถูกผม ครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆการบริหารจัดการของโทษนะของรัฐบาลชุดนี้นะครับผมไม่เข้าใจมันมันลูบหน้าปะจมูกมันพูดอย่างทำอย่างมันอะไรแบบมันผมผมว่ามันแปลกมากอะครับนะครับมันแปลกจนเราไม่ไว้วางใจอีกต่อไปแล้วอะครับ
เออ ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
ครับเหมือนที่ผมเคยเล่าหลายๆเรื่องนะครับว่าผมไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้เลยไม่เคยรักษาคำพูดไม่เคยทำตามที่ตัวเองรับปากไว้เลยอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ
เออ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าไม่มีเครดิตสำหรับผมเอางี้ก็แล้วกัน
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขต่างๆที่ออกมาผมถึงมีความรู้สึกว่าผมไม่เชื่อ
ครับ อืม
และผมก็มีความรู้สึกว่าพร้อมอ่าเขาน่าจะพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ให้ตัวเลขมันออกมาดูดีนะเพื่อซื้อเวลานะขอไปทีซื้อเวลาหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับวันนี้กำลังซื้อบวมกำลังซื้อไม่ได้บวมครับต้นทุนบวมแต่กำลังซื้อหด
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ อ่า ครับ อืม
กำลังซื้อหดเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเงินกระจายค่าไฟเนี่ยครับอ่าอ่าสองร้อยบาทที่เราจ่ายไม่ได้แล้วครับอันนี้
อืม ครับ เออ
save save สมมุติว่าใช้เท่าเดิม save หมดแล้วมันก็ต้องเพิ่ม
อ่า
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
ไม่มีทางเลือก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย take into account ไปเลยครับ
ครับ
ในเงินเฟ้อของเดือนกันยานะครับสิงหาอาจจะไม่ได้มีผล
อืม อืม
เพราะว่าเขาขึ้นตั้งแต่กันยาเป็นต้นไปนะครับ ก็กันยาเราก็เห็น
ครับ
ซึ่งใน forecast ของหลายๆ house เขาก็บอกอยู่แล้วครับ ตัวเลขอาจจะถึง
เออ
เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้
เออ
ครับ อาจจะถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
เออ
หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในบางกรณีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูกันต่อว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ อืม
ถัดมาส่งออกบาน
อืม
ส่งออกเนี่ยมันมีทรายตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
อืม
ที่เราโต สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
กว่าๆพี่จำได้นะครับ
อืม
พี่บ๊วยจำได้นะเราก็มาพูดในรายการบอก
ครับ
เอ้ยรัฐมนตรีคลังรองนายกรัฐมนตรีคลังบอกว่าตั้งตั้งเป้าเติบเจริญเติบโตแล้วก็รัฐมนตรีอะไรรองนายกกับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์บอกว่าเติบโต
ใช่ อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมบอกมันเด็กไปหน่อยไหม มันเด็กไปหน่อยไหม
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรหรอก
นะ ใช่คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับตัวเลขมันก็ฟ้องเห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่มมีการปรับแล้วนะครับสมาคมผู้ขนส่งสินค้าทางเรือก็ดีกกรก็ดีก็จะปรับเป็น
เออ ครับ อืม อืม
หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในบางกรณีเขาบอกเขาจะพยายามดันให้ได้ถึง
อ่าฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็บอกว่าอย่างวันนี้เขามีการแถลงข่าวใช่ไหมครับว่ากรณีไต้หวันเนี่ยจะว่าลบก็ลบแต่เป็นบวกกับไทยไหมก็เป็นบวกกับไทยเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเราสามารถไปทดแทนการถูกแบนการนำเข้าไปที่จีนของไต้หวันได้นะครับเราก็สามารถทดแทนเพราะนั้นมันก็จะมีโอกาสแฝงอยู่ในวิกฤตในลักษณะนี้
อืมอืม อืม ครับ อืมอืม อ่าฮะ อืม อืม ครับ อืม
นะ
ครับอ่าฮะ
แต่ว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมันควรจะมันก็ควรจะมีการส่งสัญญาณให้ชัดเจนไม่ใช่หรือ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับคือรัฐบาลก็ดีอะไรก็ดีมันคงต้องร่วมกับเอกชนร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อกำหนดเป้าหมายครับครับทีนี้คือรัฐบาลพี่ก็เล่นกำหนดห้าอย่างเดียว
อืม ฮะ ครับ อ่า
<laughs> เอาง่ายเอาง่ายๆเดี๋ยวพอถึงเวลาจะได้คุยได้ไง
เออ อืม
บอกว่าเรากำหนดไว้แล้วเราสามารถทำได้สูงกว่าเป้าผมก็ไม่รู้เขาอยากทำแบบนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป้าทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยนะครับมันผิดเป้าหมดและมีรายงานสตงมาเมื่อวานนะครับ
อืม อ่าเกินเป้า เออ อืม ใช่
หรือเมื่อวันซืนรายงานสตงเรื่องเกี่ยวกับคนละครึ่งอะครับ
เมื่อเรื่องคนละครึ่งใช่ใช่ใช่คนละครึ่ง
ใช่ไหมครับจำได้นะพี่เขาก็บอกเลยว่าเขาเสียดายสตงเขาเสียดายเพราะว่างบประมาณที่ตัดมาเพื่อให้คนละครึ่งเนี่ยรวมทั้งหมดสี่ครั้งเนี่ยนะครับ
อืม อืม
งบเนี่ยมันใช้ไม่หมดนะมันขาดไปประมาณ
ครับ
สองหมื่นสามพัน กว่าล้านซึ่งเขาบอกว่าเสียดายเพราะว่าเงิน
ฮะ
สองหมื่นสามพัน
อืม
กว่าล้านที่เป็นงบประมาณส่วนเนี้ยนะครับไม่ว่าจะมาจากไหนนะครับมันควรเอาไปทำอย่างอื่นได้ให้เกิดประโยชน์นะไม่ควรเอามาแช่มาค้างไว้ที่นี่สองก็คือ
อืม ใช่ ใช่
มันมีการดำเนินการที่มันไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ไม่ได้ตรงตามเป้าหมายนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการจัดการอะไรอย่างอย่างเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เออผมก็เพิ่งเห็นรายงานแบบนี้ออกมานะซึ่งก็ก็น่าจะก็ก็น่าจะเป็นประโยชน์แต่ว่ารัฐบาลจะใช้หรือไม่ใช้ก็อีกเรื่องนึงนะครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ฮะใช่ใช่